สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพาไปเที่ยว วัด เที่ยวที่วัดพระพุทธแสงธรรมนะคะ อยู่ตำบลหนองนาค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีค่ะ วัดพระพุทธแสงธรรมแห่งนี้มีเนื้อที่กว่า 300 ไร่นะคะ เป็นวัดที่สร้างใหม่ค่ะ ตกแต่งได้สวยงามใหญ่และมีสถาปัตยกรรมที่ทำใหม่ๆนะคะ ก็มีบาทจำลองค่ะ บาทคว่ำอยู่ใหญ่ค่ะ ใหญ่มากๆเลย เป็นรูปบาทคว่ำยายพรเข้าไปก็จะเห็นว่ามีโบสถ์มีวิหาร แล้วก็มีศาลาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทางวัดนี้กำลังจัดทำอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย เสร็จเป็นบางส่วนค่ะ แต่ยายพรไม่ได้ลงไปเดินหรอกนะคะ เพราะว่าเนื้อที่กว้างใหญ่มาก ก็ถ่ายเอาจากนั่งรถค่ะ ถ่าย เพราะว่าเดินไม่ไหว ที่ของวัดกว้างใหญ่มากๆเลย ที่วัดแห่งนี้นะคะ มีพระราชวัชรยานรังสีค่ะ เป็นเจ้าอาวาสนะคะ และท่านก็ยังเป็นเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีฝ่ายธรรมยุตอีกค่ะ ตอนย่าพรเข้ามาวันนี้นะคะย่าพรเห็นว่าทางวัดกำลังจัดงานอยู่ค่ะ แต่ย่าพรไม่ได้เข้าลงไปเดินนะคะ ได้แต่ถ่ายรอบๆบริเวณวัด ท่านผู้ชมก็ตามย่าพรมาค่ะย่าพรก็ถ่ายเท่าที่ย่าพรถ่ายได้นะคะ ให้ดูเผื่อท่านผู้ชมจะสนใจมาเที่ยวบ้าง เพราะวัดนี้สวยค่ะ เป็นวัดใหม่สวยมากๆเลย ดูสิคะต้นไม้เห็นไหมคะ ตัดเป็นเหลี่ยม สวยเลย จะมีก้อนหินนะคะ เขาก็จะนำก้อนหินมาประดับตกแต่งแล้วก็เทพื้นด้วยหินเกล็ดนะคะ เนี่ยเป็นก้อนหินเป็นก้อนก้อน สวยงามค่ะ สะอาดร่มรื่น น่ามาเที่ยวนะคะ มาชมได้ค่ะ ชมทัศนียภาพของวัดนี้นะคะ ท่านพระราชวัชรยานรังสีเนี่ยก็ออก ไปตาม จังหวัดต่างๆนะคะ เพื่อไปช่วยเหลือประชาชนย่าพรก็ดูคลิปของท่านค่ะใน YouTube ท่านก็จะออกไปตามบ้านคนไหนที่ยากจน ท่านก็จะช่วยเหลือ แต่มีข้อแม้ที่ย่าพรดูนะคะ ท่านจะไม่ชอบคนที่ ดื่มสุราค่ะ ถ้าคนไม่ดื่มสุราท่านก็จะช่วย ถ้าบ้านไหนดื่มสุราท่านก็ไม่ช่วยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ก็มีสิ่งก่อสร้างเนี่ย จะเรียกว่าวิหาร หรือศาลา ย่าพรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องทางนี้นะคะ สวยค่ะ ใหญ่ด้วย มีอันนี้สุข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นศาลานะคะ ที่ บังแดดแล้วก็ข้างในก็มีการทำพิธีได้ แล้วท่านก็มีรูปภาพอยู่ แล้วก็มุม ที่จอดรถค่ะ แล้วท่านก็ยังสร้างข้างในอีก เยอะแยะหมดเลยค่ะ แต่ย่าพรคิดว่าอีกหน่อยก็คงจะสร้างพระ ให้ข้างใน เพราะว่าเป็นมุมที่เหมือนกับวัดที่เขามีพระอยู่ด้านใน ย่าพรดูแล้ว ท่านผู้ชมนะคะ เห็นไหมคะ มีรถ เพราะว่าที่วัดนี้มีงาน วัดนี้นะคะ มีสิ่งก่อสร้างเห็นไหมคะ สวย ใหญ่ ถนนหนทางเขาก็จะปลูกต้นไม้เห็นไหมคะ ปลูก กำลังทำค่ะ ทำก็เสร็จไปบ้าง บางที่ก็ยังไม่เสร็จ ก็ยังมีสิ่งก่อสร้างเห็นไหมคะ มีกองหินมีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะทำนี่มาผ่านศาลานี้ก็สวยนะคะ สวยมากๆเลย มีบันไดทางขึ้น ย่าพรนั้นก็ถ่ายรูปจาก รถนะคะ วิ่งผ่าน ไม่ได้ลงไปเดินค่ะ นี่มีช้าง มีรูปช้าง สร้างเห็นไหมคะ ต้นไม้ตัดสวยค่ะ แล้วก็มีเห็นไหมคะ เนี่ยมีศาลานี่ ใหญ่ๆ สิ่งก่อสร้างที่นี่สวยนะคะ ศาลาใหญ่ๆไม่รู้ว่าศาลาอะไรบ้างเพราะย่าพรไม่ได้ลงไปค่ะ ได้แต่ดูถ่ายเฉยๆเนี่ย แล้วก็มีรถจอดแล้วก็มี ผูกผ้าไว้ สวยใช่ค่ะ แล้วศาลาก็ใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆเลยไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรบ้าง ก็ได้แต่ดูนะคะ ดูผ่านไปเรื่อยๆ อันนี้ละค่ะเป็นทำเหมือนกับบาทนะคะคว่ำลงมา แต่ถ้าเกิดย่าพร จะลงไปเดินก็คงจะเห็นว่าข้างในมีอะไรบ้างพอดีไม่ได้ลงเดินค่ะ เพราะว่าย่าพร จะไปวัดอื่นต่อไปค่ะก็มาดูมาเยี่ยมชมนะคะเพราะว่าท่านอาจารย์ท่านพระราชวัชรยานเนี่ยรังสีเนี่ยท่าน เป็นพระที่มีเมตตาธรรมนะคะเมตตามากๆเลยกับราษฎรตามจังหวัดต่างๆ ที่เดือดร้อนถ้าเกิดท่านผ่านไปท่านก็ จะให้เงินนะคะช่วยเหลือย่าพรดูคลิปของท่านมานานแล้วค่ะย่าพรชอบ ย่าพรขอขอบคุณ ท่านผู้ชมมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรมากๆนะคะ แล้วย่าพรจะได้ออกไปถ่ายคลิป ดีๆตามสถานที่ต่างๆให้ท่านผู้ชม ชมอีกค่ะ ตอนนี้ย่าพรยังไม่ได้ออกไปจากวัดนะคะก็ วิ่งรถรอบๆ แล้วก็มาเนี่ย มาเขาก็จะทำเป็นซุ้มทางลอดเนี่ยนะ บำโค้งๆสวยค่ะ มีต้นไม้ปลูกเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มีตรงนั้นน่าจะเป็นน้ำพุค่ะเขาไม่ได้เปิดย่าพรก็ไม่รู้แต่มองลักษณะแล้วน่าจะเป็นน้ำพุ ย่าพรกำลังออกแล้วค่ะ ออกจากวัดแล้ว ย่าพรก็จะออกไปแล้วเนี่ยย่าพรก็จะไปเที่ยว ไปไหว้พระที่วัด เชิงเขา ในตัว จังหวัดสระบุรี ตอนนี้อยู่เขตอำเภอหนองแคอยู่นะคะ ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ